เบิ่งเพิ่นขึ้นหมากตาลจ้ะพี่น้อง หมากตาล มะตาล สูงปานนั้นเพิ่นก็ขึ้นได้เบิ่ง หนามหลายเด้อจ้ะพี่น้อง เบิ่งความสูงของต้น 20 เมตรพุ้นเด้อนะ <laughs> กว่าจะขึ้นไปถึง กว่าจะขึ้นไปถึงเป็นป่าพร้อมเด้อจ้ะ มีหนามหลายพร้อมเด้อจ้ะพี่น้อง เบิ่งโคนต้น ความสามารถพิเศษ เลียนแบบกันไม่ได้ พอ รอลุ้นลูกตาล กว่าจะ ถุงเท้าเพิ่นก็บ่ใส่ ตกตุ๊บตุ๊บตุ๊บ ตัดลง ตัดลง ว่ะ เออ ตึบ มีสองต้นจ้ะพี่น้อง เพิ่นเอามาฟันขายจ้ะ ถุงละ 50 20 30 20 บาทได้หกเม็ด ได้หกอันจ้ะ 50 บาท 20 บาท มี 20 50 30 ตัดลงเบิดแล้วจ้ะพี่น้อง เบิ่งความสูงของต้นตาล บ่แม่นต่ำๆ เลยจ้ะ สูงมาก เบิ่งดูโคนต้น โคนต้นมีแต่หนามจ้ะ เราไต่ไปปานว่าบ่มีหนามเด้อจ้ะ มาลุ้นลูกตาล ว่าจะอ่อนหรือแก่ เบิ่งเราสิลงเด้อจ้ะพี่น้อง <laughs> เบิ่งเราลง ป๊าด มีแต่หนาม เราบ่ใส่ถุงเท้าพร้อมเด้ ค่ะ โอ้ย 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 บ่แม่นง่าแห้งมันหลุดติเหรอ ฮะ เราก็เก่งแท้เหรอ เนาะ มีแต่หนามพร้อมแหม หวาดเสียวนำเราพี่น้องเบิ่ง <laughs> หวาดเสียวด้วยว่ะ ลงแบบมืออาชีพพร้อมว่ะ เราบ่ได้ใช้ไม้ตีขึ้นแม่จ้า เบิ่งดู ขึ้นได้จังใด ขึ้นไปแบบมืออาชีพตัวนะ มืออาชีพ เบิ่งดูจ้ะพี่น้อง ข้างล่างมีแต่น้ำ โอ้ ใส่เกิบขึ้นพร้อมได้ดูเนี่ย ให้เราฟันให้โลด เฮาฟันกินบ่เป็นดอก <laughs> เบิ่งดูล่ะจ้ะพี่น้อง ช่างใหญ่ ช่างใหญ่เห็น ช่างใหญ่งงเลย ขึ้นไปได้ยังไง ลงมาแล้วจ้ะพี่น้อง
แนมไปเห็นพอดี ถ่ายวิดีโอเกือบบ่ทัน
<laughs> ถ่ายวิดีโอเกือบบ่ทันหลวงพ่อเหรอ
มันเจ้าบ่เป็นผู้ปีนอ่ะ
จ้ะ หลวงพ่อเรามาซื้อบักตาลนำจ้ะ
ถ้าเดี๋ยวผมเอาเจ้าไปลงยูทูบนี่
ครับผม บ่เป็นหยังครับ
เดี๋ยวผมติดตามเตียง
ครับ
นี่จ้ะพี่น้อง ลูกตาลเยอะมาก
เจ้าจะทักมาเป็นพระเด้อ
โอ้ย
เอาอีหลีพักเด้อ
จ้ะ
เอาเจ้าหันหน้ามาก็ได้
เบิ่งจ้ะพี่น้อง เต็มรถเลย ลูกตาล จ้ะ
ช่องอีสานคอมเมนต์ เจ้ากดเข้าไปในอีสานคอมเมนต์
อีสานคอมเมนต์ อ๋อจ้ะ
ถ่ายบ่หลายดอก เอาแค่เห็นแวบๆ ทุกมื้อนี้ลงโซเชียลบ่น่าเกลียดดอก เขาบ่เฮ็ดหยังผิดอะ
จ้ะ
เผลอๆเห็นเขา โอ้ เป็นไดได้ออกยูทูบ
กินสิได้กินบ่ เตี้ย
อีสานคอมเมนต์ ผมส่วนมากผมลงแต่ช็อตสั้นเนี่ย เจ๊แค่